กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนๆชาวเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีทุกคนเลยนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมแล้วก็ในวันนี้ลุงบอกได้เลยว่าดีใจมากที่จี้ที่เล็งไว้มานานๆนะครับผมในที่สุดมันก็เข้าเซิร์ฟไทยที่เรียกว่า LINE เกมเศรษฐีสักทีนะครับผมจี้นั้นก็ได้แก่จี้ที่มีชื่อว่าเกาะลอยฟ้ากักขัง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 ความสามารถนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครมีเนาะก็จะเป็นน้องมีเมียนได้อย่างไม่ต้องสงสัยนะครับผมเพราะว่าใน turn ของฉันเมื่อฉันตกไปยังพื้นที่ของฉันนะครับผมมีโอกาสแค่ 38% นะครับผมขังคุกศัตรูที่อยู่ภายในแถวเนาะแล้วก็เมื่อเราทอยลูกเต๋านะครับผมมีโอกาส 70% ที่จะเลือกทอยไปยังด้านหน้าหรือว่าด้านหลังแล้วก็ย้ายเป็นในระที่เราทอยได้ทันทีนะครับผม เพิ่งเห็นเปอร์เซ็นต์อะ 38% เองเหรอ 45 ก็ไม่ได้เหรอ โอ้ น้อยเกินแต่ถึงน้อยอย่างไรก็ตามนะครับผมถ้าเกิดว่าติดปุ๊บชนะปั๊บในทันทีนะครับผม น่าสนใจไหม หรือเราหาเวอร์ชัน dark ที่มันจะเป็น 40% ดี ก็ต้องคิดเยอะอีกแล้วนะครับผมมาดูวิธีการหากันก่อนถ้าเกิดว่าหาง่ายจะได้หาเลยนะครับผมวิธีการหาเนาะเราสามารถหาจี้นี้นะครับผมได้จากการที่เราหาหินเกาะลอยฟ้านะครับผมมาทั้งหมด 5 อันด้วยกันซึ่งหินเกาะลอยฟ้าเราต้องสะสมตั้งแต่หินเพชร A นะครับผมเอามาแลกเป็นหิน ruby A บวกเนาะแล้วก็สะสมหิน ruby A บวกนะครับผมเพื่อที่จะเอามาแลกเป็นหินเกาะลอยฟ้า แลก5อันใช่ไหมเอา5มาคูณ5แล้วก็คูณ5อีกทีนะครับผม125อันแต่ เดี๋ยวก่อนอีเวนท์ที่แล้วอ่ะมันก็เป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วเขาก็ปิดกันแบบไม่ถึง 4,000 เพชรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่ลุงปิด 8,000 เหมือนเดิมนะครับผมเอาเป็นว่าคนดวงซวยเนาะ ที่อื่นนะครับผมก็จะมีสวิตช์หลุมดำโล่นะครับผมแล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบราชาที่ถูกเนรเทศนะครับส่วนอย่างสุดท้ายก็จะเป็นเครื่องขยายสนามพลังแม่เหล็ก super dimension เนาะ ทำไม เหมือนจะเอามาให้ตัวละครล้มละลายหมดเลยล่ะ อันนี้ก็เอามากันแบบพวกหลุมดำที่ ต้องกันไหมหลุมดำตอนเนี้ย ต้องกันไหมนี่ แต่จี้เนี้ยดีนะ ทุกวันนี้เซิร์ฟเกาหลีลุงยังใช้อยู่เลยจี้เนี้ย แต่เซิร์ฟเกาหลีมัน45 เปอร์อะขังอะ <laughs> แต่เนี้ยมัน38อะ น้อยจัง ส่วนเวอร์ชัน Limited Edition นะครับผมก็จะเปลี่ยนจากเกาะสีเขียวกลายเป็นเกาะสีม่วงนะครับผมน้องนี้ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมแล้วก็เหมือนเดิมทุกอย่างเลยจบแล้วไม่มีอะไรเลยนะครับผมนี่ก็ยังไม่หมดอีกหรอ ก็ล็อกอินผ่านไปตั้งหลายอาทิตย์ละก็ไม่เป็นไรนะครับผมค้างไว้อยู่ตรงนี้แหละส่วนกิจกรรมนะครับผมก็จะมีกิจกรรมการเล่น1ครั้งก็ได้ทองไปนะครับผม 10,000 เนาะ2ครั้งได้ลูกบาศก์ทองนะครับผม3ครั้งได้ลูกบาศก์เพชรไปเลยก็อย่าลืมเล่นเกมวันละ3ครั้งกันด้วยนะครับผมเพื่อเพชรที่จะเอาไปปิดตัวละครประจำเดือนที่จะมาตัวต่อไป ลุ้นไหมว่าจะตัวอะไรจะมา ชื่ออะไรเมเมเรียวๆนี่แหละเอ้ย ปรากฏว่าไม่มานะครับผมรอไปอีก2เดือนเนาะโอเคเพราะว่าเซิร์ฟนี้มันเม็ดเยอะเม็ดเก่งนะครับผมตัวละครประจำเดือนหรือว่าตัวละครประจำ3เดือนครั้งก็ไม่เลิกแต่คลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าก็ได้ก็มีความสุขกันและเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผม ทำไมคลิปนี้สั้นจัง ก็มันไม่มีอะไรนี่นะ จุ๊บจุ๊บ ขอใครที่สุ่มจะสุ่มนะครับผมก็สุ่มได้ปิด 4,000 เนาะราคาปกตินะครับผม 2,000 มันก็เกินไปหน่อยขอ 4,000 ก็แล้วกันนะ จุ๊บจุ๊บ